เออเออเฮ้ยนี่กี่โมงเนี่ยเฮ้ยขอดูเวลาดิเฮ้ยกี่โมงกี่ยามเนี่ยไม่อยากไปโรงเรียนเลยอะเฮ้ยจริงเลยวันนี้กี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่8 โมงเช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยต้องรีบไปแล้วตัวเองเออเดี๋ยวจะไม่ทันเดี๋ยวจะไม่ทัน
อยากจะพูดเธออยากเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ฉันจะเดินเข้าไปข้างในใจของเธอ
เฮ้ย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 จะไปโรงเรียนสายแล้ววันนี้เฮ้ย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 ใครเนี่ย
วันนี้มาสายนะไข่เจียวจางรุ่นพี่รอตรวจอยู่เนี่ยเฮ้ยไม่ได้เลยนะเนี่ย
โอ้ขอโทษด้วยครับรุ่นพี่หนูมาสายหน่อยครับพอดีหนูนอนหลับเพลินนะครับเฮ้ยจะบอกรุ่นพี่เขายังไงดีนะอ๋อหนูดูซีรีส์อะครับรุ่นพี่เฮ้ยเกิดจริงๆเลยอะโอ้ยเกเร
โอเคพี่เช็คชื่อเสร็จแล้วงั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นห้องก่อนนะบ๊ายบาย
เวลานี้แหละที่เราจะสารภาพรักกับรุ่นพี่รุ่นพี่ครับพอดีว่าหนูชอบ เอารุ่นพี่รุ่นพี่
เอาล่ะวันนี้ครูจะมาถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเอาล่ะช็อกโกแลตคุงอะไรเกิดก่อนล่ะ
โอ้ยการบ้านเท่าภูเขาความโง่เขลาเท่ากับจักรวาลครับครูก็ต้องเป็นไข่แล้วสิครับอาจารย์ง่ายๆแค่นี้เองอ่ะโอ้
เฮ้ยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยเอาล่ะต่อไปไข่เจียวจังไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
เออยอเลยยอเลยโอ้มันก็ต้องไข่สิครับอาจารย์เรื่องง่ายๆแค่นี้เอง
โอ้เก่งมากตอบถูกต้องนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะโอ้ลูกศิษย์ของฉันเธอน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ
โอ้ยรุ่นพี่ เฮ้ยรู้สึกเซ็งจริงๆเลยอ่ะจีบรุ่นพี่ไม่ติดสักทีอ่ะอยากจะขอรุ่นพี่เขาเป็นแฟนซะหน่อยอ่ะ ไม่มีแฟนกับเขาเลยช่วยดิขอโทษครับหนูไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยเจ็บชิบหายเลยอ่ะเอาไข่เจียวจัง
แล้วรุ่นพี่เขาโอ้ขอโทษด้วยนะครับหนูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรหรอกน้องแค่นี้เองเหรอพี่สบายมากเลยอ่ะแค่แรงน้องชนพี่รับได้หมดนั่นแหละโอ้แต่จริงๆพี่มีเรื่องที่อยากจะคุยกับน้องน้องช่วยมาเป็นแฟนพี่ได้ไหมอ่ะโอ้
โอ้ยจริงจริงเหรอครับรุ่นพี่โอ้ตกลงค่ะโอ้รับเป็นแฟนเลยค่ะ
วันต่อมา
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอตรงนี้ตรงที่เธอเป็นทุกตรง ชอบตรงที่เธอจะดีก่อนและชอบเอาใจฉันมาตลอดเฮ้ยฉันเลือกคนนี้ไม่เอาอ่ะขอเลือกเธอทั้งตัวเลยแล้วก่อน
โอ้ยรุ่นพี่ครับเราไปหาไอติมกินกันดีกว่าไหมครับรุ่นพี่โอ้ยรู้สึกหิวมากเลยครับรุ่นพี่
เอ้ยไม่เอาอ่ะ
รุ่นพี่ทำไมรุ่นพี่ถึงไม่ไปกินไอติมกับฉันล่ะครับ
เขาไม่ไปกับเธอหรอกนะยะหล่อน <laughs> เขาไปเดทกับฉันแล้วจ้าแล้วเขาเป็นแฟนกับฉันแล้วด้วยแอบแซบกันมานานแล้วแหละ
ไม่จริงไม่จริงใช่ไหมแกโกหก อย่าไปเชื่อ
เอาถ้าไม่เชื่อลองไปถามไอ้โต้ห้อง3ดูได้เลยมันไปคบกันแล้วอะ
จะไม่มีใครแย่งรุ่นพี่ไปจากฉันได้ แกโกหก
ไม้ตะเทนไม่เอาละค่ะไม่เอาละค่ะหนีดีกว่าหนีดีกว่าเฮ้ย
จะหนีไปไหน
ฉันพูดจริงๆนะลองไปถามไอ้โต้ห้อง3ดูได้เลยมันคบกันแล้วอะฉันไม่ได้โกหก
ฉันไม่เชื่อแกโกหกรุ่นพี่ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นที่จะไปคบกับแกตายตายตาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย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 เจ็บอ่ะ
รุ่นพี่ครับรุ่นพี่คบกับไอ้น้องผมฟ้านี่จริงๆเหรอครับพอดีฉันสงสัยอะค่ะไอ้รุ่นพี่อยู่ใกล้ชิดกับคนนี้มากเลยอะแต่ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเขาจริงๆนะครับแต่ว่าฉันแค่ถามเฉยๆอะครับรุ่นพี่
มันถึงเวลาที่พี่ต้องบอกความจริงกับน้องแล้วสินะน้องไข่เจียวจังจริงๆแล้วพี่ก็ชอบน้องนะแต่ว่าจริงๆแล้วพี่ชอบผู้ชาย
โอ้จริงๆเหรอครับรุ่นพี่โอ้ได้ค่ะโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับโอ้แสดงว่าไอ้โต้งห้องสามก็คือแฟนของรุ่นพี่สินะโอ้รุ่นพี่แอปแมนมาตั้งนานปะโถเอ้ย
งั้นเดี๋ยวพี่ขอไปหาโต้งแฟนพี่ก่อนเนาะบ๊ายบายโอ้ ไปแล้วเนาะเอาตัวเอง
เฮ้ยเซ็งกูที่แท้รุ่นพี่ก็ใจเกเรนี่เองปะโถเอ้ยก็ไม่บอกตั้งแต่แรกฉันจะได้ไม่ต้องเสียใจแบบนี้ไง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ